เออ
โอตะละเลวตะละลาว่าไงน้อง
ไปพี่โจ
ถึงแล้วล่ะเนี่ย
เพิ่งเหนือรถเมล์เนี่ยเออเผลอหลับนานไปหน่อยพี่รอผมนานไหมเนี่ย
นิดหน่อยนิดหน่อยชิลชิล หึ
พี่จะพาผมพักที่ไหนเนี่ยพี่บอกพี่หาใน Google ละ
ใช่พี่หามาในกูรูกูรูแล้วพี่ว่าหอพักเขาบอกว่าหอพักโซนนี้มันราคาถูกเว้ย พี่ดูมาแล้ว
โอ้
น่าจะตึกสักตึกแหละแต่พี่ว่าน่าจะตึกนี้มั้งน่าจะใช่ไม่แน่ใจว่ะน้อง
โอ้ มันถูกอะเนี่ยพี่ผมเห็นอือหือ
แต่เขาบอกว่ารีวิวดีมากเลยนะพี่เห็นรีวิวเต็มห้าดาวเลยนะเขาบอกของของใครนี่แหละ
มันเออมันหรูนะ เราเข้าไปดูข้างในไหม
ได้ได้ชิลชิล
โอ้ย
เปิดประตูให้เขาด้วย
ผมไม่มีเงินติดตัวเลยนะพี่แล้วทำยังไงอ่ะพี่มีตังค์ปะเนี่ย
พี่ก็ไม่ได้เตรียมมาเหมือนกันน้องพี่นึกว่าน้องเตรียมมาเลย
เอาพี่ผมนั่งรถบัสมาหมดตังค์แล้วเนี่ย
เอ้าพี่นึกว่าเตรียมมาแล้วพี่ก็เลยแบบไม่ได้เอาอะไรมาเลยเอาไงดีวะ
แล้วป้าเขาจะให้อยู่ไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันวะ เอาไงดีวะ
เฮ้ยพนักงานยังสาวสวยอยู่เลยพี่
เดี๋ยวลองคุยดูลองคุยดู
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮียมาทำอะไรครับเนี่ย
เออ
เออ
คือพี่ชายผมเขา search Google มาครับว่าที่พักที่นี่เนี่ยราคาดีแล้วก็แถมห้าดาวด้วย
จริงครับ
อู้เฮียมาถูกที่ละจริง
โอ้โห
เออใช่เรามีห้องว่างอยู่ด้านบนอยู่ห้องหนึ่งอะเฮีย
อุ้ยโคตรโชคดีอะน้อง
เอา จริงพี่แล้วที่นี่มันเอ่อเดือนละเท่าไหร่ล่ะครับ
เชีย
ก็พันห้านะพันห้าเลยนะจ่ายไหวกันหรือเปล่านะ
โอ้โห เชียพันห้าเองน้อง
เออเจ๊ครับคือ ตอนนี้พวกผมไม่ไม่มีเงินกันนะครับถ้าผมแบบจ่ายแบบสิ้นเดือนได้ไหมครับเจ๊
อู้ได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 ้
อุ้ย
เจ๊ใจดีด้วยพี่
เชียใจดีชิบหายเลย
เออ
เออ ไงต่อ
ไปดูห้องก่อนไหม
จะไปดูห้องเหรอ
เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป
อุ้ย
ได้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 
ได้ครับ พี่แล้วเขาบอกเหรอเราห้องสุดท้ายด้วย
เชียโคตรโชคดีอะน้อง
ชิดวงโคตรดีอ่ะ
พี่คิดว่านักเรียนคนอื่นเขาน่าจะมาจองห้องกันไปแล้ว อ๋อโอเคครับ
จริงๆเออนำนำนะครับเจ๊
นำเลยครับ
โคตรหรูหราอะ
หรูจริง
หรูหราจริง
เฮียหรูจริงน้องที่นี่แหละห้องห้องไหนครับ
ห้องไหนครับเจ๊
ห้องห้องนี้ใช่ไหม
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
ฮะ
ห้องฮะ
อ๋ออ๋อห้องนี้ห้องนี้
ฮะ อ๋อไม่ใช่ห้องนี้เหรอห้องนั้นมันปิดอยู่ไม่ใช่เหรอครับ
ไม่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 ห้องนั้นมีคนอยู่แล้วเนาะ
อ๋อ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 เอ๊ะ
แล้วอ้าว เจ๊ห้องมันแปลกๆนะครับ รูมสิบสามด้วย
เออ เออเดี๋ยวมันก็ว่างนะ
เอ๊ะ ฮะ
ฮะ
อันเนี้ยอันเนี้ยมันว่างละ
ฮะ
ที่เหลือก็ทำความสะอาดเองเด้อ
แล้ว
เอ่อเอ่อทำความสะอาดโอ้
อ่ะเนี่ยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้อุปกรณ์ไป
โอ้ โอ้ โอ้ได้อุปกรณ์มาเลยเฮ้ยอ่าแล้วแล้วที่นี่เอ่อต้องต้องทำตามกฎมีกฎอะไรไหมครับแบบห้ามเสียงดังอะไรแบบนั้น
อู้ ไม่ต้องห่วงมีอยู่แล้ว
โอ้เอาเลยทีน้อง
เอาไปคนละอัน
โห
อื้อหือ
กดหอพักโอ้โห
อืม
ใจดีด้วย ค่อยอ่านแล้วกัน
โอเคครับเจ๊
เจอกันเด้อเจอกันเด้อทำความสะอาดเองเด้อ
ขอบคุณมากครับ ผมว่าห้องไม่รกมากพี่
เจอกันเจอกัน
เออเออห้องห้องน่าจะสะอาดนะเขาน่าจะทำห้องใหม่เปล่าแบบไม่ให้คนเข้าอะไรนะ
ขอบคุณครับเจ๊
ไหนไป เอ๊ะ
โห
ไอ้เฮียกูว่าแล้วทำไมพันห้าไอ้สัตว์
<coughs> พี่
นะว่าไงเนาะ
อันนี้มันอะไรวะเนี่ย
คนนั่งเปล่า
แล้วโซ่ข้างบนอะพี่คืออะไร
ไม่รู้อ่ะ
เอาช่างช่างมันเลยพี่นั้นช่วยกันเก็บกวาดดีกว่า
เออ เอาเอาอะไรมั่ง
พี่มีอะไรผมไหม
อันนี้อันนี้ เก็บไปก่อนนะ
ผมว่าทำไมห้องมันราคาถูกเนี่ย
พันห้าน้องไอ้เชี่ยมืดแล้วเหรอวะมืดเร็วจังวะกี่โมงแล้วเนี่ย
เอ๊ะ
สาม
สามทุ่มแล้วนะพี่
สามทุ่มแล้วเนี่ยเออ
เฮ้ย แป๊บเดียวเองนะเมื่อกี้ยัง
เออเมื่อกี้
หวันโพเพอยู่เลยโอ้โห
อะไรอะ
โอ้ห้องน้ำไฟไม่ติดพี่
โอมีเหี้ยอะไรไฟติดมั้งเนี่ยที่เนี่ยเปิดได้ไหม
ผมว่าเราควรติดต่อเจ๊เขาเนี่ย
อืมบอกให้เจเขาว่าอันนี้อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยพี่ น้ำติดพี่น้ำติดน้ำติดน้ำติด
ติดอยู่ติดอยู่ดีดียังอาบน้ำได้อยู่
เอ๊ะ ผ้าเช็ดตัวใครวะเนี่ยเฮีย
เออวะเขามาเตรียมให้เปล่า
โอ้
เอ๊ะไหนลองอ่านกฎดิมีอะไรมั่งนะ
ได้พี่
อ่านเดี๋ยว
กฎหอพักหลังสามทุ่ม หนึ่งห้ามเปิดประตูถ้ายินถ้าได้ยินเสียงเคาะสามที นั่นไม่ใช่คน
ข้อสองหลังสามทุ่มห้ามเปิดประตูให้ใครเด็ดขาด
ข้อสาม ห้ามพูดกับคนที่ยืนอยู่ในมุมมืดของห้องนั่งเล่น
ถ้าได้ยินเสียงใครเดินบนเพดานทั้งที่อยู่ชั้นบนสุดห้ามส่งเสียง ฮะ
เอ๊ะ
ว่าช่างแม่งเหอะ
ก็พวกเราเนี่ยเหรอพี่
พี่ว่าเราค่อยอ่านทีหลังแล้วกัน
เอ๊ะผมว่าห้องมันมืดเกินไปเนี่ย
อืม
แล้วที่ห้องอะไรเนี่ยพี่
เอออันนี้ห้องอะไรลองเข้าไปดูไหมห้องพักปะน่าจะห้องนอนเปล่าลองดู
ได้พี่ ห้องนอนอะ
ลองเข้าไปดู
เชี่ยพี่ใครอะ
อะไรอะไรอะไรเฮ้ยใครอะ
เชี่ยโจรปะนั่นอะ เชี่ยเลยวะพี่
ไม่มีนะ โจรเปล่าเมื่อกี้มันเดินมาตรงนี้มันลงไปด้านล่างเปล่า ไม่มีนะ
เฮ้ยไม่รู้
ไม่เห็นนะ
ตาฝาดแล้วเหรอพี่เฮ้ยพี่อย่าโดนงั้นดิ
อย่าหลอนละ เออกูตก
เดี๋ยวก็ร่วงหรอก
เกือบเกือบเกือบ
เฮ้ยพี่ห้องนี้มีไฟ
โอ้ เฮ้ยสวยเฮ้ยแม่งไอ้เคียใครแม่งมาวางเทียนเลยวะ
โหแต่ว่า
แม่ง
ผมช่วยทุบพี่อะไรของพวก ผมว่าห้องพักนี้เขามีรสรสนิยมแปลกๆอะเนี่ย
สิ่งเคียอะไรวะน้อง ได้ยินไหม
เอ๊ะ
ได้ยินปะ
พี่
สิ่ง
ไอ้กฎเขาบอกห้ามอะไรไม่ใช่เหรอห้ามทักไม่ใช่เหรอ
ไม่เขาบอกห้ามส่งเสียง เราก็เราก็พูดเบาๆไงใช่ปะใครแม่งมาเดินเคี้ยอะไรเวลาเนี้ยแต่เราอยู่ชั้นบนสุดไม่ใช่เหรอ
จริงเหรอ เชี่ยพี่โคตรดังเลย
ไม่เราอยู่ชั้นบนสุดไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยพี่
เฮียอะไรอุ้ยเฮียกูตก อะไร
เชี่ยอะไรนั่นน่ะนั่นน่ะมันมีหัวกะโหลกอะ
ฮาโลวีนเปล่า ฮาโลวีนนี่
เออว่ะมันมันของพ็อปเลยนะ
พอไปเฮียกูตกใจ
ไม่ได้เสียงเฮียอะไรอ่ะ
เสียงเงียบไปแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮียกูไม่ไม่กูกูกูตกใจอันนี้กูตกใจไอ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 แก้วแก้ว
เกี่ยวเกี่ยว เมื่อกี้เหมือนพี่แบบใช่ไหมมันแบบมีกฎอะไรนะ อ่าพี่จำไม่ได้อ่าเขาบอกว่าอะไรนะ ห้ามพูดกับคนที่ยืนอยู่ในมุมมืดของห้องนั่งเล่นอ่ะ
โอ้โหอันนี้เป็นไปไม่ได้เลยพี่
ไอ้เหี้ยอันนี้มันจะมีโจรบุกง่ายขนาดนั้นเลยเหรอที่เนี่ยใช่ไหม เนี่ยเขาบอกอ่ะ
โอ้โหพี่ถ้ามีขนาดนั้น ขี้แตกอันนั้นอ่ะ
แม่ง เออแม่งก็เหี้ยเกิน กวานใหม่ดิ ห้ามพูดกับคนที่ยืนในมุมห้องนั่งเล่น
มันจะมีสักที่ไหน
เอ้ยไม่มีอ่าอะไร
พี่ตาฝาดผมว่า
แหม
แล้วตอนนี้ผมหิวข้าวด้วยพี่
หิวจริง
แล้วกูจะออกจากห้องไปซื้อข้าวก็ไม่ได้
เขาบอกห้ามออกสามทุ่ม
แล้วในห้องนี้เขามีอะไรให้กินไหมเนี่ยพี่
ห้ามเปิดปิด
โอ้ยกูหิวจะตายชักแล้วนะพี่
ไม่มีอะไร เฮ้ยเข้าห้องน้ำดีกว่าเว้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไม่เห็นเหรอ
ไปเข้าห้องน้ำดูดิ
โยมไม่เห็นแม่งเหรอ
ไปเข้าห้องน้ำดิ
เฮ้ย
แม่งกูว่าเข้าห้องพักดีกว่าแม่งห้องเฮียนี่หลอนกันละ
โอ้ย ยิง
ห้องนี้ดูปกติสุดละ อยู่เป็นไอ้เฮียไอ้
กูทุบไอ้ที่นี่ออกก่อน
เฮียข้างบนอะเอาไปโยนทิ้งไป
ไอ้สัตว์ เชี่ยมันโยนทิ้งเลยแล้วกัน
แม่ง สวย
พี่
อะไร
อย่าโดดนะเว้ย
กูไม่โดนกู ก็เฮียแล้วใครแม่งจะแบบโดดไปมันคิดว่าจะมีคน
กู เฮ้ย
อะไร
ไม่มีอะไรพี่
อ๋อไอ้เฮีย
ไม่มีอะไรพี่จริงๆ
ตกใจหมด สั่งอาหารได้ไหม
เฮ้ยพี่อะไร
ไม่ไม่ไม่มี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 
เออเราสั่งอาหารได้ปะ พี่ผมว่าห้องนี้มันแปลกๆแล้วเว้ยจริงๆ
ปกติจะตายราคาพันห้าแบบนี้ก็เรื่องปกติทั้งนั้นแหละ
ฮะเดี๋ยวนะมันปกติเพราะราคามันถูกเลยนะ
เออ
นี่ตอนนี้กูไม่รู้อยู่ห้องไหนแล้วเนี่ย
นี่มึงไม่เห็นเหรออันเนี้ยตู้ Xbox อ่ะน้องตู้ตู้เย็น Xbox มันโทรได้ไม่รู้เหรอลองโทรดูดิ
จริงเหรอ
เออลองโทรดูลองโทรดู
พี่บอก ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ
เออผมอยากจะสั่งข้าวหน่อยนะครับ
ได้ครับผม เอาอะไรดีครับ
เออพี่พี่เกตพี่เกตอะไรไข่เจียวไหมข้าวข้าวไข่เจียวไหม
ฮะฮะอะไร อ๋อไข่เจียวไข่เจียว
เออเอาข้าวไข่เจียวสองกล่องครับพี่
ได้ได้เลยครับได้เลยครับ
โอเคแต่แต่แต่ว่าเดี๋ยวพี่ฝากให้เอ่อป้าเจ้าของหอขึ้นมาให้ได้ไหมครับ
ได้เลยครับได้เลยครับ
โอเคครับพี่ขอบคุณมากๆครับ
เอ๊ะ
พี่
ฝนตกเฮ้ยฝนตกไม่มีอะไร กลัวอะไรน้อง
อุ้ยเหี้ย
หลอนไปเองหลอน
ตกใจมึงเนี่ยพี่
หลอนหลอนไปเองหลอนไปเองน้อง
พี่ผมว่าเราเข้าห้องนอนดีกว่าพี่
เออนอนเถอะ
จริง
นอนนอนนอน
ๆนอนนอนเดี๋ยวเดี๋ยวป้าเขาน่าจะมาเคาะประตูอะพี่
เออ เออปิดไฟ
โอ้กูกูปิดไฟนะกูปิดไฟนะ
<laughs> กูเปิด เปิดไฟแล้วแหละน้องดีละ นอนนอนนอน
เดี๋ยวพี่นอนนะ
เออนอนเถอะ
เฮ้ย
เออ เออ
ฮัลโหลฮัลโหล
อืม
เออใคร
ใครสั่งอะไรไว้หรือเปล่าลูก
โอ้ยแสบตาแมง ที
พี่โจพี่เออ
เออเสียงเจ๊ แววดิ แม่งปวดหลัง
โอ้ยพี่ไม่เอาพี่ออกไปเอาเถอะพี่ดูบรรยากาศโคตรดีเลยฝนตกเนี่ย
เออ กูกลัวผี ออกแววดิ
อยู่ไหมเนี่ยลูก
กูก็กลัวผี
เขาเขาเขาตามแล้วนะแววดิ
ผมไม่กล้าดิ
เออ
ก็ไปด้วยกันดิวะ
เอาได้ อ๋อ
แม่ตอนบวชบอกกูไม่กลัวผี
ไม่กลัวก็ตอนบวชนะ เออไหนเจ๊เขาอยู่ยังวะ
อ๋อ อุ้ย
อุ้ย
อ่ะเจ๊ดีครับ
อ่าสวัสดีครับเจ๊
เออลูกใครสั่งอาหารไว้หรือเปล่าลูก
เออ เออใช่ครับผมผมสั่งไว้ครับผม
อ๋อ ข้าวไข่เจียวไงเจ๊ใช่ไหมเราสั่ง
อ๋อ
เออใช่ข้าวไข่เจียว
สองกล่องครับ
อืมเหมือนเขาบอกว่าไม่มีข้าวไข่เจียวนะ
อ้าว
อันเนี้ย
อ้าว
อ้าว
อืมเขาเลยส่งพิซซ่ามาแทนนะลูก
ฮะ
อ๋อพิซซ่า
พิซซ่ากับสปาเกตตี้เนอะ
เอ๊ะร้านร้านที่อะไรวะอาหารไทยไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเจ๊โอ้โห ทำไมฟ้ามันร้องลั่นจังวะ
นั่นดิ
ไม่รู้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 
เจ๊แต่ว่า ผมไม่มีตังค์จ่ายนะเว้ยค่าพิซซ่าผมเลยสั่งข้าวไข่เจียวกินกันอ่ะ
เออเดี๋ยวค่อยจ่ายเดี๋ยวค่อยจ่ายเจ๊เย็น
อ๋อนั้นก็
เออ
อืมไม่ติดแล้วกันครับเจ๊
เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้ย
โอ้ยอุ้ยของดีน้อง
พี่ สปาเกตตี้ด้วยว่ะ ชอบว่ะ
อ้าวกูได้หมดเลย
เจ๊ขอบคุณเจ๊มากครับ
จะว่าไปนี่กี่โมงแล้วอะ
โอเค
อ๋อตีห้าสี่สิบนะลูก
อ๋อเฮ้ย
อ๋อเอ๊ะ
พี่ ห้องจากห้องนี่
ไม่มีอะไรหรอกมั้ง โอ้
พี่ ประประตูล็อกพี่
ไอ้เหี้ยแม่ง ชิบหายละ
เจ๊เป็นไรอ่ะ
เจ๊
เจ๊รถทำไมเนี่ย
เจ๊หัวเราะไหม
เจ๊เปิดประตูให้ผมหน่อยได้ปะ
เจ๊กุญแจพังเนี่ย
ไม่ใช่เจ๊
ทำไมเจ๊เฮ้ยเหี้ยทำไมเจ๊เสียงแมนวะไอ้เหี้ย
อี
ไอ้ที่น้องไม่เจ๊เสียงแมนวะไอ้สัตว์
คุณลงแล้วพี่ รู้สึกแปลกๆว่ะ
ไม่มี ฝนก็ตก
เฮีย
<laughs>